เอาอีกแล้วครับ สดๆ ร้อนๆ นะครับ ทหารพรานเหยียบกับระเบิดอีกหนึ่ง ขาขาดอีกแล้วครับ แหม ไอ้พวกลอบกัดนะ ลอบกัดกันจริงๆ นะครับ และผมก็ได้ฟังคลิปเสียงบางอย่างมาแล้ว เท่าที่ผมได้ยินมานะ เขาพูดถึงเรื่องกับระเบิดนี่แหละนะ ล่ำๆ ได้ยินว่าเอามาวางใกล้ชิดลวดหนามนะครับ นะ ที่ทหารเนี่ยจะต้องทำการเดินลาดตระเวนกัน มันลอบกัดได้ลอบกัดไปนะครับ ถึงเวลานะครับ ถึงเวลาโดนเอาคืนบ้าง แล้วอย่ามาร้องนะครับ แล้วอย่ามาร้องนะครับ ทำได้ก็ทำไปนะครับ ตอนนี้นะ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ปฏิเสธนะครับ ตอหลดตอแหลไม่ได้ใช้เลยนะ กับระบงกับระเบิดเนี่ย เดี๋ยวหาว่าเหยียบ เดี๋ยวมึงก็หาว่าคนไทยนะครับ ทหารไทยเหยียบกับระเบิดตัวเองอีกนะ ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทหารทุกๆ คนเลยนะครับผมนะ สู้ๆ นะครับพี่ๆ